สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็อยู่ที่ดาดฟ้าบ้านใหม่ของเรานั่นเองอ่ะก่อนอื่นขออวดของใหม่ก่อนนะคะ ก็คือนี่ทะเด เห็นไหม คือไฟ LED ที่อยู่ใต้ไม้ตรงนี้ รอบๆหมดเลย ตรงบันไดด้วยบันไดเห็นไหมบันไดอะไรหมดเลย คือบ้านเราเนี่ยนะ คือมันเสร็จก็ไม่สุดอ่ะเหมือนมันเสร็จค่อยๆเสร็จทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหม LED อันนี้เสร็จแล้วอ้าวไอ้ตรงนี้โหว่อีก <laughs> ตรงนี้พูดถึงวันนี้ <laughs> โหว่ทำไมไม่รู้เนี่ย ช่างจะมาทำอะไรไม่รู้ก็มาโหว่มันอีกอะคือบ้านเราเนี่ยนะคะ มันก็เสร็จมาระยะเสร็จส่วนหนึ่งอะมาระยะหนึ่งแล้ว ก็มีการแบบว่าชวนคนนั้นคนนี้มาเที่ยว แล้วก็มีลงรูปในพวกเฟซอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนเม้นต์มีคนพูดเยอะว่ามันเหมือนโรงแรม วันนี้เลยจะมาสรุปให้ฟังว่าเราจะแต่งบ้านยังไงให้เป็นโรงแรม แล้วก็มีเม้นต์หนึ่งบอกว่าผมขอเก็บไว้เป็น reference เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำบ้านต่อไปในอนาคตถ้าผมแบบทำงานโตขึ้นแล้วผมจะทำบ้านห้องแบบแคมุนเลยอะไรอย่างงี้ เราก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ว่าถ้าจะแต่งแบบเนี้ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่มันทำให้มาเป็นแบบนี้ได้นะคะ ข้อที่1นะคะ เราต้องมี reference ค่ะ ก็คือว่าสมมติเราไปเห็นที่ไหน แล้วเราชอบแล้วเราก็จะเอาแบบนี้ ส่วนมากที่ดูอ่ะมันก็มีหลายสื่อเลยก็แบบดูในเฟซดูในรายการรีวิวบ้านดูใน YouTube ดูในหนังสือแต่งบ้าน แต่ว่า สื่อที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับการแต่งบ้านแล้วก็แบบเยอะแล้วก็สวยแล้วก็ดีที่ปาใช้เยอะก็คือ Pinterest แต่ว่าการที่ดูรูปอ่ะบางทีมันก็แบบก็เห็นรูปแต่ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ไงเราก็เลยต้องแบบเหมือนเราโชคดีที่แบบเรามีโอกาสได้ไปตามโรงแรมอ่ะเราก็เลยไปได้แรงบันดาลใจมาจากตามโรงแรมนั้นเยอะมากเลยนะอย่างเช่นศาลานี้นะคะ คือศาลาเนี่ยจะเป็นเหมือนศาลาลอยน้ำเห็นไหมอันเนี้ยเอามาจากตรง สปาของวีรันดาเชียงใหม่ คือเราไปที่วีรันดาเชียงใหม่แล้วมันมีตรงส่วนที่เป็นสปา เขาจะทำเป็นศาลาแล้วก็มีน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินหินบนน้ำอย่างเงี้ย แล้วปาก็แบบชอบมากไปนั่งดูจำมาประทับใจมาแล้วก็เลยมาทำเป็นของเราแบบนี้บ้างค่ะหรืออย่างกำแพงหินอย่างนี้นะคะ มันเป็นหินภูเขาค่ะ จะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยคือหลายคนมาแล้วก็ชอบอุ้ยกำแพงหินนี่มันสวย คืออันเนี้ยเราก็ไปได้รับแรงบันดาลใจมาก็คือที่ Cross to กุยบุรี ไม่รู้ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อหรือยังนะเหมือนคุณว่าเปลี่ยนชื่อแต่ว่าเมื่อก่อนตอนเราไปเขาชื่อ Cross to กุยบุรีก็คือว่าตอนนั้นที่ไปพักอ่ะเข้าไปแล้วแบบว้าวอ่ะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน แล้วปาก็แบบ
ไปก๊อปเข้ามาเลยจ้ะ
เฮ้ย มันดีมันดีมันแบบมันเหมือนธรรมชาติมันผ่อนคลายมัน relax มันเป็นเหมือนแบบมันอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยไงปาก็ชอบมากเลยอะแล้วเดี๋ยวนะเราจะพาลงไปดูที่ห้องนอนละกัน ตอนนี้นั่งอยู่หน้าห้องนอนนะคะ นั่งนอนนี่ก็จะมีแบบมุม relax ที่บอกว่า reference ของเราอ่ะส่วนมากจะเป็นโรงแรมได้จากการไปสัมผัสโรงแรมแบบสัมผัสจริงๆรูปรสกลิ่นเสียงเลยนะใช่ป่ะแล้วเวลาไปโรงแรมเนี่ยพิมพ์เล่นน้ำแต่ป๊าเขาจะแบบสำรวจก่อนเลยสำรวจว่าอ่ะวิเขาใช้ไม้อะไร อันนี้วัสดุอะไร อันนี้มันสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ก็เอานะ สีด้วย บางทีสีแบบ เนี่ย สีกำแพงสีแบบนี้เลย ต้องไม่ขาว แล้วไม่เทา มันเป็นสีกลางๆ แล้วเราจะถ่ายรูปเล็บมา เราจะหาสีขาวไปเทียบเพื่อถ่ายไม่ได้ ก็รองเท้าแตะที่เขาให้ไปทาบกับกำแพงแล้วถ่ายรูปแบบ
นี่เป็นแชร์ฟัง
ทำทุกอย่าง
ถ้าเผื่อเราอยากจะ บันทึกรูปสีตัวอย่างมาใช่ไหมให้เอาของที่เป็นสีขาวและสีดำ
กับสีดำไปวาง
มาวางคู่กันมันจะได้เปรียบเทียบเฉดสีถูก
ประมาณไหน เข้าห้องดีกว่าค่ะ ที่บอกว่ากำแพงหินเนี่ย เมื่อกี้ไงที่บอกว่ามันลามเข้าไปในห้องนอนแล้วก็เราก็นอนอยู่ข้างๆมันเลย ก็คืออันเนี้ยที่ได้แรงบันดาลใจก๊อปปี้นั่นแหละมาจากที่ Cross Two นี่คือแบบว่าก๊อปมาเลยแบบว่าชอบมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเตียงใช่ไหมลักษณะของเตียงที่เป็นเตียงแบบนี้ คือลักษณะแบบเนี้ยก็จะมีหลายโรงแรมแต่ที่เห็นเด่นชัดก็คือแบบศิลาวดีศรีพันวาอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะทำเตียงแบบนี้แล้วก็ที่เหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือโต๊ะทำงานหัวเตียง อันเนี้ยก็คือสีพันวาศิลาวดีมีแบบนี้ แล้วแบบเนี่ยมันก็คือเป็นเล็บหมา มันก็เลยทำให้แบบว่าดูมีอะไรเหมือนโรงแรมค่ะ อย่างเตียงเนี่ยก็ใช้ไม้จริง ซึ่งเมื่อก่อนจะไม่ได้ใช้ไม้จริง แต่ว่าเราเปลี่ยนใจเพราะว่าไปพุทธรักษาหัวหินแล้วเขาใช้ไม้จริง แล้วก็ชอบในความไม้จริงของเขา ก็เลยสั่งเปลี่ยนเนี่ย ก็เลยได้ไม้จริงมานะคะอ่ะต่อมาเดินมานะคะอ่ะผ้าม่านด้วยนะผ้าม่านก็เหมือนกันผ้าม่านเนี่ยเราก็ไปเห็นที่โรงแรมว่าที่โรงแรมอะม่านเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกม่านอะไรปะม่านลอนใช่ไหมม่านลอนแบบเนี้ยแล้วก็สีจะต้องแบบเข้มๆแต่แล้วแม่บอกไม่เอาสีมันดำสีมันดำมันสีอ่อนๆสว่างๆมีลายลายป้าบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่างนี้เท่านั้นอ่ะก็เลยบอกโอเค ต่อมาอย่างอ่างน้ำเนี่ย
ถ้าเผื่อป้าจำไม่ผิดคือ Six Sense น่ะเขาให้บริษัทเนี้ยออกแบบอ่างรุ่นพิเศษให้เขา
ทรูโซ
ก็คือรุ่นนี้
ก็คือใช่แล้วเราไปเปิดอันเนี้ยเราไม่ได้ไป Six Sense เราไม่เคยไปแต่เราไปเปิดแคตตาล็อกดูแล้วเห็นว่า Six Sense เขาเอาอันนี้ไปวางแล้วมันสวยเราก็เลยแบบชอบมากยี่ห้อ Truso นะคะต่อไปก็เป็นหินอันนี้นะคะอันเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่โรงแรมบาบาบีชกับหัวหินค่ะอันนี้ชื่อว่าหินเบลซ่าของที่โรงแรมก็เป็นหินเนี่ยของเราเป็นกระเบื้องแต่ว่ามันก็จะแบบลายเดียวกันค่ะเราเลยใช้กระเบื้องหินลักษณะเบลซ่าเนี่ยหลายห้องมากเลยมีตรงนี้มีห้องน้ำชั้น3ห้องน้ำชั้น4มีหลายจุดแล้วก็จริงๆ Inner Peak ที่แม่ชื่นชอบมากเนี่ยมันก็เป็นแนวเบลซ่านะอันเนี้ย ข้อถัดมานะคะพอเราได้แรงบันดาลใจจากการไปดู reference ต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือกว่า สไตล์ของเราคืออะไรอย่าง
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของน้องพิมพ์กับห้องเนี้ยแตกต่างกัน
แตกต่างกันตอนนั้นคือพิมพ์เขาก็จะชอบติดสไตล์นั้นก็คือเป็นแบบ luxury
ขาวเก็บทอง
หินอ่อนสีขาวแล้วก็ขีบทองส่วนเราอะห้องเราไม่เอาแบบนั้นเลยห้องเราก็จะเป็นเนี่ยเป็นไม้เป็น หิน แล้วก็เป็นอะไรที่มันแบบเป็นหนังเป็นอะไรที่มันดูแบบเนี้ย ซึ่งป๊าตั้งชื่อว่า Oriental Luxury Modern Resort นะคะ ก็คือว่าเป็นแนวOriental คำแรก Oriental ก่อนใช่ไหม Oriental ก็คือออกแนวตะวันออก บางคนเข้าห้องมาแล้วบอกว่า เอ๊ะ ให้ความรู้สึกแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เราก็บอกหรอ เราไม่ได้ตั้งใจให้ญี่ปุ่นเพียงแต่ว่าไอ้ของพวกนี้มันเป็นแบบแนว Oriental จริงๆ เราก็คิดได้ว่า เออ จริงด้วย ตอนไปเลือกที่ร้านอ่ะ มันอยู่ในเหมือน corner ของร้านที่เป็น corner ของ Oriental ใช่ไหม แล้วก็ Luxury ของเราเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแบบหรูหราไฮโซต้องมีทองมีอะไรไม่ใช่ Luxury ในที่นี้มันเหมือนกับมันจะต้อง Luxury แบบเรียกว่าเรียบแต่น้อยแต่มากเรียบแต่โก้อะไรแบบนี้ไงคือแบบ
มันจะ luxury ด้วยความว่าของที่มันเป็น
ความเป็นไม้ของมัน
ไม้ก็ไม้จริงๆหนัง
ความเป็นไม้ไม้จริงๆ ความเป็นหนัง
หิน
ความเป็นหิน แล้วของที่ใช้เราก็ต้องคุมธีมนี้เลยนะ คือมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราไปทำที่เราไปซื้อของที่งานนะเราขอซื้ออันนี้แล้วเราหงุดหงิดมากเพราะว่าป๊าไม่ให้แม่ซื้อเลย แล้วก็ไอ้ที่แม่เลือกอ่ะมันไม่เข้ากับธีมห้อง ก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากให้ห้องมันดูแบบดูมีอะไรดูเหมือนโรงแรมเลยไงต้องคุมธีมจริงๆ
อ่ะแล้ว modern
modern ก็คือจะดู modern ไง modern มันเป็นยังไงอะ
ก็เป็น
เรียบ
modern ก็คือดูทันสมัยไม่ได้ดูแบบโบราณหรือดู
ๆไม่ใช่เป็นไม้แบบแกะสลักฉลุอะไรเงี้ยจะดูโบ
อืม
แล้วก็คำสุดท้ายในนิยามห้องชื่อเรียกห้องเนี่ยหรืออะไรก็ตามเรียกว่าคำว่ารีสอร์ทใช่ไหมรีสอร์ทก็คืออะไรคะป๊าป๊า
เอาจริงๆนะครับว่ารีสอร์ทเนี่ยสถาปนิกตอนแรกเนี่ยเขาเป็นคนตั้งให้เราเราบอกว่าเอา ref แบบนี้แบบนี้แบบนี้อาจารย์ที่ออกแบบเขาบอกอ๋อ
สไตล์รีสอร์ท
สไตล์รีสอร์ท
home resort ครับ
อ่า ใช่ใช่
home resort ครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยก็คือทำให้เกิดคำนี้ขึ้นมาที่ป๊าตั้งว่า Oriental Luxury Modern Resort สำหรับตรงบ้านเรา ข้อต่อไปนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่จะทำให้ห้องเราหรือบ้านเราเนี่ยดูเป็นเหมือนโรงแรมหรือเปล่าก็คือแสงค่ะ คือแสงเนี่ยเคยพูดไปในคลิปเก่าๆหลายครั้งมากแล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันสำคัญมาก มันต้องเป็นแสงแบบนี้แบบนี้ก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวสรุปสั้นๆอีกทีก็คือว่าแสงเนี่ยมี2อย่างก็คือ indirect light นะคะ อย่างเช่นพวกตามเนี่ยตามฝ้า LED ตามฝ้าต่างๆ ตามพื้นอะไรอย่างนี้กับ direct light ก็คือไฟส่องสว่างลงมาเลย ซึ่งไอไฟส่องสว่างลงมาเลยเนี่ยเราก็ต้องเลือกแบบเขาเรียกว่าชนิดหลอด GU10 ซึ่งมันจะให้แสงแบบเป็นลำ ไม่ได้แบบแสงจ้าไปหมด ถ้าแสงจ้าไปหมดเหมือนตามบ้านตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลอด E27 ใช่ไหม
ต้องเปลี่ยนทั้งโคมและหลอดนะ
ซึ่ง ใช่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนตลอดเดี๋ยวแบบบ้านเนี่ยใช้ E27 อยู่แล้วไปซื้อ GU10 มาใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าขั้วมันคนละแบบ เราจะต้องเปลี่ยนทั้งไอ้โคมนั้นเลยอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเผื่อคุณใช้ GU10 เนี่ยแสงสว่างเนี่ยมันจะน้อยกว่า E27 นะ
ใช่ ต่อไปเนี่ยไอ้ indirect light เนี่ยคือติดแล้วมันจะสวยเลยอ่ะ มันทำให้มันนวลตาเหรอ มันนวลนวล
อืม ในคลิปก่อนเราเคยละแบบเปิดกับไม่เปิดเนี่ยมันก็ต่างกันเยอะมาก
ใช่ ข้อต่อไปนะคะก็คือต้องเลือกใช้ของที่มันพรีเมียม แต่ว่าเราไม่ได้แปะหมายความว่าพรีเมียมคือแพงนะพรีเมียมไม่ได้เท่ากับแพงนะพรีเมียมแต่ย่อมเยาก็มีอะไรเงี้ยอ่ะอย่างตัวอย่างก็คือก๊อกน้ำนี้ใช่ป่ะก๊อกน้ำเนี้ยเราก็ต้องการแบบก๊อกน้ำแบบสวยๆอะไรเงี้ย
ไอ้ก๊อกน้ำต้องบอกก่อนว่าเป็นก๊อกผสมตั้งพื้น
ใช่
ตอนแรกถ้าเกิดเป็นยี่ห้อแบบว่าโกเฮที่เราอยากได้นะ
เราเคยไปเห็นที่โรงแรมแล้วเราก็แบบต้องแบบนี้ยี่ห้อโกรเฮที่โรงแรมนะ
100,000 บาท
100,000แล้วก็ก๊อก100,000แล้วเราคิดแล้วว่าตรงเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้ แล้ว100,000อะไรไม่เอาแล้วเราก็เลยต้องไปเดินดูคือต้องช็อปต้องเดินเยอะมากกว่าจะเจออันเนี้ยซึ่งหน้าตาดีดูพรีเมียมแต่ราคาย่อมเยาวประมาณ 20,000 ถูกกว่าอันนั้นหลายเท่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เนี้ยอย่างอ่างนี้ก็เหมือนกันอ่างเนี่ยเราก็เลือกใช้อ่างหินสังเคราะห์แบบเนี้ยมันก็จะดูมีอะไรไงดูพรีเมียมใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้อ่างเซรามิกธรรมดามันก็จะแบบมันจะอารมณ์ไม่ใช่แบบนี้ละอารมณ์แตกต่างไปทันทีอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยนะเราก็สามารถเลือกแบบพรีเมียมที่มันไม่แพงอ่ะไม่ต้องแบรนด์เนมไงทีนี้ที่เราเลือกอ่ะเราก็เลือกแบรนด์ที่แบบอาจจะแบรนด์ไทยที่ทำในไทย ตรงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ดูดีดูมีราคาก็คืออาจจะเป็นแบบพรีเมียมในของไทยอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยเราซื้อร้าน128สตูดิโอซึ่งเราดูมาเยอะมากแล้วแล้วเราก็มาชอบมันดูดีดูแพงซึ่งมันก็แพงแหละแต่ว่ามันไม่แพงเท่าไอ้พวกแบรนด์เนมใช่แล้วอย่างแบบโต๊ะกลมเนี่ยเราก็ชอบมากเลยอ่ะอันนี้มันเป็นของซีเซียเป็นบริษัทเดียวกับวูดเดิลซึ่งเขาเป็นทำไม้อยู่ที่ตรงบางโพใกล้ๆบ้านเราบ้านเก่าเรานั่นเองอ่ะ
ระดับแบรนด์เนม อืม
ซึ่งก็เป็นของคนไทยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราใช้เขาเยอะมากเลยแต่ในห้องนี้อาจจะไม่ค่อยมีมันจะมีที่ชั้น3ซะเยอะนะก็คือชื่อว่าร้าน About Home อันเนี้ย โรงงานแล้วก็โชว์รูมเขาอยู่ตรงนนทบุรีอะนะนี่ไงอันนี้คือเก้าอี้ของ About Home เราซื้อเก้าอี้ About Home เยอะมากคือเขางานดีมากมีดีไซน์เห็นไหมอันนี้ก็จะมีดีไซน์ไม่ธรรมดานะหลายตัวก็จะแบบมีแขนบ้างไม่มีแขนบ้างตรงนี้โค้งตรงนี้มีหนังตรงนี้ไม่มีที่พิงอะไรแล้วแต่นะซึ่งราคาย่อมเยาหนังก็ดีไม้ดีสวยงามเนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวจะพาไปดูไหมมันจะมีที่ของ About Home ห้องฝั่งนู้นเนี่ยสวยๆเดี๋ยวชี้ดูอย่างชุดนี้นะคะเรียกว่าเป็น lounge chair นะก็เป็นของ About Home เหมือนกันโต๊ะกลางก็เป็นของ About Home เนี่ยสวยเห็นไหมหนังสีสวยนั่งดีอ่ะแต่ว่ากำแพงเนี่ยเป็นของนำเข้าแพงมากซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปช็อปมาแล้วแหละมันไม่มีของไทยมันไม่มี
ของไทยมีนะแต่มันไม่สวยเท่าอืม
มันไม่สวยเท่านี้มัน มีแต่มันไม่มีสวยเท่านี้ไงเข้าใจปะอย่างอันนี้นะคะก็เป็นของ About Home หวยตอนมาแล้วนั่งนี่คือชอบมากคุณภาพดีสีสวยดีไซน์ถูกใจ โต๊ะกลางด้วย แล้วก็เนี่ย ตู้ทีวีอันนี้โหชอบมาก อันนี้มันเป็นไม้แบบหน้าไม้จริงเลยนะ แล้วเป็นไม้นี่เขาแบบเหมือนกับเป็นรอยแตกของไม้อะไรเงี้ยนะ เห็นไหม
ไหมอินเดียนลอเรล
Indian laurel เนี่ย อันนี้มันเป็นไม้เดี๋ยวออกให้ดูนี่ Indian laurel แล้วเราชอบมากเลยที่มันแบบว่ามีตาไม้มีแตกมีอะไรอย่างเงี้ย มีตอนนั้นมีคนงานมาช่วยยก บอกว่าพี่ครับพี่ครับ ไม้พี่แตกเต็มเลย <laughs> บอกมันเป็นลายที่เราต้องการโชว์อะไรอย่างงี้
อย่างโคมไฟนี้จตุจักรนะครับ
โคมไฟนี้จตุจักรโคมไฟนี่จากร้านอะไรที่เชียงใหม่แพมนิชาใช่ไหมพูด
จำไม่ได้
นั่นแหละประมาณเนี้ยจากเชียงใหม่ลูกเล็กเนี่ยลูกเป็นหลักร้อยเองหลักร้อยบาทส่วนลูกใหญ่นี่ก็จะมันใหญ่ไงมันก็เป็นหลักพันอะไรเงี้ยเปรียบเทียบยกตัวอย่างเปรียบเทียบชัดๆตัวนี้นะคะตัวนี้โต๊ะนี้เป็นของแบรนด์เนมซึ่งแบบว่าแพงแล้วเราอะไปซื้อมาตอนที่มันเซลล์แล้วเราก็แบบอุ๊ยมันแพงมากอุ๊ยมันลดซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเอามาแล้วปาไม่ชอบเนี่ยปาไม่ชอบสุดแล้วใช่ป่ะ
อืม
ไม่รู้ทำไมเขาก็แบบแต่ตอนซื้อก็ว่ามันก็สวยดีนะ
มันก็สวยของมันแต่ว่าเราไม่ชอบเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าไม่สวย
ใช่มันก็ไม่ได้ชอบเท่าพวกเนี้ย เนี่ยคือแนะนำนะคะร้าน
อืม
About Home คือเฟอร์นิเจอร์สวยๆทั้งนั้นเลยข้อต่อไปก็คือจะต้องมี prop ตกแต่งห้องค่ะห้องจะมาเรียบๆไม่มี prop ปุ๊บมันจะเป็นกลายเป็นไม่ดูไม่มีอะไรทันทีไม่เป็นโรงแรมไม่มีธีมอะไรอย่างเงี้ยคือ prop ที่จะแต่งอ่ะก็จะต้องคุมธีมด้วยนะสมมติของเราเป็นแนวไหนมันก็จะต้องเป็น prop แนวนั้นนะ
อย่างเช่นกรอบรูปง่ายๆกรอบรูปปั๊บซื้อมาเยอะมาก
จะเอา ใช่
กรอบรูปของห้องน้องพีมกับห้องเนี้ยต้องแยกธีมแยกกันเลยไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน ใช่แล้วแต่ว่า prop ที่เราเลือกมาไม่จำเป็นต้องแพงเลยอย่างเงี้ยที่เราเคยบอกว่าเราซื้อมาหลัก10 บาทอันนี้หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
prop ทั้งหมดวางอยู่บนไอ้ bench ตัวเนี้ยซึ่ง bench ตัวเนี้ยแพงมาก
ซึ่งไม้มานั่งตัวเนี้ยเนี่ยนะมันเป็นไม้จริงทั้งท่อนไงอันนี้เป็นของซีเซียตั้งแต่ป๊าซื้อเลยป๊าต้องการ ม้าตัวนี้มาตั้งตรงนี้แล้วก็ของวางอันนี้นะคะก็จะเป็นช่องที่หินเนี่ยอันนี้เจาะมาเพื่อวาง prop โดยเฉพาะเลยนะไม่วางของใช้ถ้าวางของใช้จะไม่สวยทันทีหนังสือปลอมต้องมีคือหนังสือจริงก็จะไปหามาแล้วสั่นสวยๆมันยากไงหรือบางทีมันก็ซื้อมันแพงมันอะไรเงี้ยเราก็ซื้อหนังสือปลอมมาเล่มละ30 บาทอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะสวยไงดูอย่างห้องน้ำเนี้ยถ้าเป็นห้องน้ำตามบ้านทั่วไปบางทีมันก็จะเรียบเรียบไม่มีอะไรวางมันก็จะแบบเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ถ้าทำให้มันดูมีอะไรก็ต้องวาง prop ลงไปอย่างเช่นเนี่ยแบบมีกรอบรูปอะไรไม่แพงมีเขียงไม้นี่เขียงไม้ลำไยก็ไม่แพงอันนี้เพื่อนให้มาเป็นของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยก็เอามาตั้งตั้งตั้งข้อต่อไปต่อเนื่องเลยก็คือจะต้องสะอาดแล้วก็ไม่รกค่ะคือเหมือนเวลาเราไปโรงแรมนะสิ่งที่เราเห็นก็คือมันจะไม่รกมันจะไม่มีของรกเละเทะอะไรอยู่วิธีแก้ความรกก็คือมีตู้ค่ะมีตู้เยอะๆเข้าไว้อะไรที่เราใช้แล้วมันจะรกเราก็จับมันยัดใส่ตู้อย่างเช่นเวลาอาบน้ำแม่จะต้องทาแป้งประจำใช่ไหมแล้วแป้งใส่ตู้ นี้แล้วก็เอามาแป้งแป้งแล้วก็เก็บเข้าไปอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราแป้งประจำแล้วเราแป้งวางนี้มันไม่สวยไงใช่ป่ะเวลาใช้เสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่รกแล้วก็เรื่องของความสะอาดเรื่องของความสะอาดเนี่ยก็คือถ้าใครเข้ามาปุ๊บก็จะบอกว่าบ้านสะอาดจังเลยอะไรเงี้ยเหยียบไปก็รู้เลยไม่มีฝุ่นเลยเพราะว่าพี่สาวกวาดถูทุกวัน
คือพื้นทุกส่วนของบ้านเราสามารถกลิ้งนอนได้เลย
ใช่น้องพิมก็กลิ้งนอนนัชชาอะไรเงี้ยกลิ้งนอนทั่วบ้านไปหมดเพราะว่าบ้านสะอาดมากแล้วก็เรื่องของการทำความสะอาดมันก็มีรายละเอียดนะเยอะเหมือนกันยังไม่พูดถึงคลิปนี้เผื่อคลิปหน้ามี มาพูดให้ฟังใหม่ว่าอย่างเช่นว่าถ้าถูพื้นแบบนี้มันต้องใช้น้ำยาดันฝุ่นมันดียังไงหรือเวลาใช้ เช็ดล้างสุขภัณฑ์ขัดส้วมขัดห้องน้ำขัดกระเบื้องอ่ะควรจะใช้น้ำยาแบบไหนเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าบ้านเก่ามันเป็นยังไงบ้านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังทีหลังข้อต่อไปนะคะเป็นเรื่องของกลิ่นค่ะสังเกตไหมว่าเราไปโรงแรมใช่ไหมมันเข้าไปปุ๊บมันจะต้องมีกลิ่นหอมอ่ะ
รู้ไหมเวลาเราไปซื้อน้ำหอมตามเว็บอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นชื่อโรงแรมนะอ่า
ใช่ อันนี้กลิ่นบันยันทรีอันนี้กลิ่นฮิลตันอันนี้กลิ่นชังกรีล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะโรงแรมเขาพยายามสร้าง signature ของเขาโดยการใช้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ให้มัน
ใช่
unique
พูดถึงของบ้านเราก็ไม่ต้องไปสร้างกลิ่นเฉพาะหรอกนะแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นหอมๆที่เราชอบแล้วก็มีคนมาถามว่า
ให้ชี้เป้าให้หน่อย
ชี้เป้าให้หน่อยกลิ่นก็คือว่ามันมีมากมายหลายยี่ห้อนะถ้าไปเดินห้างอ่ะแล้วอันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยที่ใช้ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเดินอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์จำได้เลยลงบันไดเลื่อนมาแล้วได้กลิ่นเนี้ยแล้วเดินตามไปเลยอ่ะอันที่แม่ไปเดินตามมาเนี่ยมันเป็นของยี่ห้อบีซาบี อันนี้ไม่ใช่รีวิวนะเพราะว่าซื้อมาเองแล้วแพงมากด้วยซื้อมาเองทุกขวดด้วยเงินของตัวเองแล้วกลิ่นที่แม่ชอบแล้วไปเดินตามเข้าไปอ่ะชื่อว่า Summer Syrup Summer Syrup มันจะเป็นกลิ่นของ เหมือนแคนตาลูปผสมอะไรที่มันแบบดมแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นแบบกลิ่นหอมกลิ่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่า fresh มากนะส่วนป๊าเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้ป๊าเขาชอบกลิ่น lemongrass ก็ตรงตามชื่อเลยคือกลิ่นตะไคร้คือกลิ่นตะไคร้เนี่ยนะมันก็จะแบบ
ถ้าบางร้านจะกินออกต้มยำต้มยำกุ้งหน่อย
ใช่ใช่ แต่อันเนี้ยเหมือนเขาผสมอะไรด้วยมั้งใช่ปะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบตะไคร้ที่มันไม่ใช่ตะไคร้จ๋าขนาดนั้น
อืม
แล้วก็จะมีกลิ่นอควาอันนี้ก็จะหอมๆซึ่งป๊าบอกว่าดมแล้วเวียนหัวหอมเกินไปเหมือนน้ำหอมก็จะมีหลายกลิ่นที่เราเอามาลองนะแล้วก็กลิ่นที่ตอนนี้ใช้หลักๆที่บ้านเรามี2อันก็คือ lemongrass เนี่ยนะเนี่ยเต็มเลยเนี่ยแล้วก็ Summer Syrup เอาไว้ในห้องนอนวิธีการใช้ก็คือว่าหลายคนก็อาจจะเคยใช้แล้วล่ะก็คือว่ามันจะต้องมีขวดแบบเราก็ไปหาขวดเก๋ๆสวยๆน่ารักน่ารักมาแล้วเราก็เอาก้านไม้เนี่ยซึ่งถ้าเราซื้อของยี่ห้อบีซาเบียเขาจะมีก้านขายด้วยเราก็ซื้อมาใช่ไหมอันนี้หมดพอดีเมื่อกี้แม่ก็เติมเข้าไปละเติมประมาณแค่นี้อันนี้กลิ่นตะไคร้ แล้วก็เสียบก้านเข้าไปก็เสร็จแล้วก็มาตั้งตรงนี้ น้องพิมพ์เปิดประตูเข้ามาก็บอกว่าหนูชอบจังเลยห้องปลาแม่มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พยายามจะเอาไปตั้งในห้องเขานะแต่เขาบอกไม่เอาอ่ะทีแรกอ่ะ
อ่า
ทีแรกบอกเอาไหมอะไรเงี้ยไม่เอาไม่เอาแล้วพอห้องแม่อุ้ยหอมอะไรอย่างเงี้ยข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของเสียงค่ะคือสัมผัสต้องมาครบนะรูปรสกลิ่นเสียงเสียงเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าตามโรงแรมอ่ะเขาจะมีลำโพงเอาไว้ให้ในห้องเลยใช่ไหมแล้วบางโรงแรมนี่คือตามสระว่ายน้ำก็ยังติดลำโพงเลยคือมันต้องมีเพลงมีน้องๆถามว่าเราเคยไปซื้อลำโพงแล้วอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนี่ไงอันนี้นะคะ B&O ทำไมให้อยากเปิด
B&O
B&O ค่ะ
ลำโพงตัวเนี้ยเราชอบเพราะนอกจากเสียงดีแล้วหน้าตาก็ดี
หน้าตามันโอเคหน้าตามันเข้ากับห้องเราไงสีมันเข้ากับห้องเราได้ก็เพลงที่ป๊าป๊าชอบฟังแบบฟังสบายสบายเรื่อยๆอ่ะก็คือซาบีน่าเขาจะเป็นเหมือนเป็นเพลงเขาจะเอาเพลงคนอื่นมาร้อง
อืม
cover ไม่ใช่ร้องก๊อปนะร้อง cover อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะร้องแบบสบายๆฟังสบายๆข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของกระจกถ้าตามโรงแรมเนี่ยเขาชอบทำกระจกใหญ่ๆใช่ไหมก็เดาว่าน่าจะแบบให้ความรู้สึกว่าโล่งโปร่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราไปเที่ยวโรงแรมรีสอร์ทคือเราไปเที่ยวแบบภูเขาหรือทะเลอ่ะเขาอาจจะต้องการให้เราได้ดูเสพวิวไงดูวิวสวยๆอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ถ้ามันเป็น <coughs> บ้านคนบ้านในเมืองอ่ะเปิดบ้านมาอาจจะแบบไปเจอคอมเพรสเซอร์แอร์ของบ้านข้างๆหรือราวตากผ้าของบ้านข้างๆที่อยู่ที่ระเบียงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สวยใช่ไหมป๊าก็เลยแบบว่าเอากระจกใหญ่นี่แหละแต่ว่าไม่เอาด้านข้างที่จะไปปะกับบ้านอื่นเราเอาด้านในบ้านเราเลยเนี่ยด้านนี้มันจะหันไปในบ้านเราแล้วก็ไปเสพวิวในบ้านสมมุติว่าเรานั่งตรงนี้อย่างบ้านเราอ่ะมีสระน้ำมีอะไรข้างล่างปุ๊บแบบมันก็จะได้วิวนี่เลยเขาเรียกว่า pool view pool view
อืม
garden view ด้วยอะไรอย่างนี้
นะกระจกก็คือใหญ่
กระจกก็คือใหญ่ <laughs> พี่ตอนแรกมันใหญ่เรามีกระจกเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนแม่มาบ้านตอนที่บ้านยังไม่เสร็จใหม่ๆบอกว่าทำไมบ้านแกมีกระจกเยอะอย่างเงี้ยก็เป็นโชว์รูมรถเหรอ <laughs> จริงด้วยนะเพราะโชว์รูมรถก็จะกระจกใหญ่ๆแบบนี้ก็หมดแล้วค่ะประมาณนี้ที่เล่ามาเนี่ยไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้หรือไม่ได้มีความรู้ที่มันแบบว่าเป็นในเชิงทฤษฎีแม่นเป๊ะใดๆมันมาจากประสบการณ์เนาะที่ทำมาเราก็เลยแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของเราซึ่งบางคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาได้ค่ะแล้วก็เผื่อใครทำบ้านอยู่จะได้เอาเหมือนกับประสบการณ์ของเราอาจจะได้มาใช้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆก็ดีใจแล้วค่ะโอเคค่ะ
หรือใครอยากให้ชี้เป้าตรงไหนอีกก็แจ้งมาได้
ใช่ถ้าใครอยากจะถามว่าอันนี้ซื้ออะไรที่ไหนบางทีพูดไม่หมดไงมันเยอะใช่ป่ะก็เขียนมาถามได้ค่ะโอเคค่ะงั้นก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย